สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์โปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะนี่ก็ตอนอัดนี่ก็ 11 โมงพอดีนะฮะก็จะเป็นวัน Community Day ของ Oshawott นะครับ แล้วก็มีคนสงสัยนะฮะ ว่าไอ้ตั๋ว 19 บาทสีชมพูเนี่ยตั๋วสีชมพู 19 บาทนะครับอันนี้พอดีในรูปมันจะเป็น ราคาต่างประเทศนะครับบ้านเราจะ 19 บาทนะครับจะได้อะไรนะฮะ ก็ซื้อแล้วก็จะได้ quest ครับผมนะฮะซื้อแล้วไม่ต้องทำอะไรครับซื้อเสร็จปุ๊บ quest เด้งเข้าเลยนะฮะคุณสามารถซื้อได้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วก็หลังจากนี้ด้วยนะครับจนกว่าจะหมด Community Day นะครับ ตั๋วจะได้อะไรบ้างนะฮะตั๋วจะได้ quest เด้งเข้ามานะครับ quest ก็จะมี4 step นะครับ4 step โดย step ที่1นะครับจะเป็น Power Up Pokemon 10 ครั้งนะฮะจะได้บอลแดง15 ลูก นะฮะจับ Oshawott 15 ตัวนะฮะก็จะได้จับ Oshawott นะครับแล้วก็โยนบอลเข้า night 5 ครั้งนะฮะจะได้ candy Oshawott นะครับ โปเกมอนที่ถูกจับจาก quest นะฮะ จะได้ IV นะฮะ10 10 10 นะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้ IV ดีๆเอาไปใช้งานได้เนี่ยมีสูงนะครับแล้วรางวัลใหญ่ของ step ที่ 1 ก็คือ Dust 2,000 แล้วก็ Oshawott แล้วก็ลัวฝน 1 อัน ซึ่งลัวฝนเนี่ยสามารถปล่อยแล้วก็ Oshawott จะเกิดด้วยนะครับ ใน step ที่2นะครับใน step ที่2นะครับ เลื่อนหน่อยนะครับ ก็จะจับ Oshawott 15 ตัวนะฮะจะได้ candy นะฮะ30 เม็ด ลบโปเกมอน10 ตัวนะฮะจะได้จับ ดีเวิร์ดนะครับเป็น Oshawott ร่าง2นะครับ พัฒนาร่าง Oshawott 3 ตัวจะได้สับปะรด10 ลูกนะครับรางวัลใหญ่จะเป็น XP 1,500 นะครับได้จับ Oshawott แล้วก็ได้น้ำหอมนี่ก็คุ้มแล้วฮะ โยนบอลเข้า เกรดนะฮะ step ที่3โยนบอลเข้า grate แบบโค้งนะฮะแบบโค้ง3ครั้งโอ้ได้ candy Oshawott 50 เลือก50 เม็ดเลยนะฮะ แล้วก็พัฒนาร่างตัวดีเวิร์ดนะฮะหรือว่าร่าง2เนี่ยนะฮะ ก็จะได้ Star Piece 1อันโอ้นี่ก็เจ๋งครับ แล้วก็ transfer ประมาณ10 ตัวนะฮะจะได้บอลน้ำเงิน15 ลูก รางวัลใหญ่จะเป็น XP 2,500 นะฮะแล้วก็ได้Rocket Radar นะครับRocket Radar นี้เอาไว้ตีหัวหน้าทีม Rocket นะฮะ แล้วก็บอลดำอีก15 ลูกนะฮะแล้ว step 4ก็ไม่มีอะไรนะฮะ claim reward นะฮะจะได้สับปะรดเงิน2ลูกนะฮะได้ Oshawott นะฮะ XP 3,500 นะครับแล้วก็ได้ reward ใหญ่ก็คือ Stardust 3,000 นะฮะได้จับ Samurott นะครับแล้วก็ Rare Candy 2 เม็ดโอ้เจ๋งมากเลยนะฮะ19 บาทคุ้มนะฮะ แค่ น้ำหอมก็คุ้มแล้วฮะปกติน้ำหอมเราก็ต้องซื้อใช่ไหมครับ แล้ว lure module ก็ต้องซื้อนะฮะ ไอ rocket radar นี่ก็ต้องซื้อแล้วก็ได้ star piece อีกหนึ่งอันนะครับ star piece ก็เอาไว้เพิ่ม Stardust นะครับโอเคนะฮะ ข้อมูลมาจากเว็บ Redux นะครับตอนนี้กิจกรรมก็เริ่มแล้วนะฮะสามารถซื้อยังซื้อได้นะฮะยังซื้อได้นะผมก็ยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ